สวัสดีค่ะวันนี้จะมาลอนผมด้วยแกน 32 และ 38 กันนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบระหว่างขนาดของลอน 32 และ 38 นะคะ โดยเราจะเริ่มที่ลอน 32 นะคะ แล้วก็จะทำการหวีผมรอนะคะ แล้วก็รอเครื่องร้อนนะคะ เราจะทำการแบ่งผมทีละช่อนะคะ แล้วก็หนีบที่ลอนผมเข้าไปนะคะ หนีบลงมาตรงปลายแล้วก็ม้วนออกทางนอกลำตัวนะคะ แล้วก็หนีบค้างไว้นะคะ จะนับเลขรอก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยลงมาทีละช่อค่ะ แล้วก็ทำช่อต่อไปเหมือนเดิมเลยนะคะ พอเราใกล้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจัดทรงหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งหวีนะคะ ทิ้งไว้ให้น้องหายร้อนก่อนนะคะ ต่อไปจะมาเริ่มที่แกน 38 นะคะ เราจะทำการปรับความร้อนก่อนนะคะ แล้วก็จะแบ่งผมทีละช่อนะคะ แล้วก็หนีบที่รอนผมเข้าไป แล้วก็ลงมาที่ปลาย แล้วก็ม้วนออกนอกลำตัว เหมือนกับที่ทำแกน 32 เลยนะคะ พอความร้อนเริ่มได้ที่แล้วเราก็ค่อยหักข้อมือออกมา ค่อยๆปล่อยลอนผมออกมานะคะ จะทำแบบนี้ไปทั่วหัวเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาหวีผมแล้วก็จัดทรงกันนะคะ เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างระหว่างความลอนของลอน 32 และ 38 นะคะ 32 จะลอนแบบหนาๆ 38 จะเป็นลอนเกาหลี ชอบแบบไหนไปตามกันเลย